สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา กับผมอาจารย์ภัทรากรแก้วเขียวนะครับ ซึ่งในวันนี้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยเราจะมาเรียนในวิชาการประกอบอาหาร ซึ่งเมนูวันนี้ก็จะมีการทำน้ำสลัดและก็ออมเล็ตครับ ครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับ เราต้องมารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารเบื้องต้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นเครื่องชั่งแบบเข็มนะครับ ซึ่งจะมีความละเอียดนะครับ ขนาดอาจจะไม่เกิน 2 กิโลกรัมนะครับ เหมาะสำหรับชั่งพวกของแห้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลทรายนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ อีกอันนึง อันนี้ก็จะใช้ง่ายหน่อยนะครับ เป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับตวงของแห้งเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นถ้วยตวงของเหลวนะครับ ซึ่งถ้วยตวงของเหลวเนี่ยจะมีแบบพลาสติกก็มีนะครับ แบบแก้วก็มี ซึ่งขนาดของถ้วยตวงของเหลวเนี่ย บางไซส์จะเป็นขนาด 1 ถ้วย 2 ถ้วยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นขนาด3ถ้วยนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างใหญ่หน่อย เอาไว้ตวงของที่ เป็นพวกน้ำมันนะครับ น้ำเปล่ากะทิพวกนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถ้วยตวงของแห้งนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ขนาดนะครับ เริ่มจากขนาดแรกนะครับ จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ 1 ถ้วยตวงนะครับ ครึ่งถ้วยตวง1/3ถ้วยตวงนะครับ แล้วก็1/4ถ้วยตวง อันนี้เหมาะสำหรับพวกแป้งนะครับ น้ำตาลทรายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นช้อนตวง นะครับ ก็จะมี 4 ขนาดเหมือนกัน จะมี1/4ช้อนชานะครับ ครึ่งช้อนชา 1 ช้อนชา แล้วก็ 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ ครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มเมนูที่1นะครับ ก็คือน้ำสลัด ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ1เลยนะครับ เราต้องมีผ้าเช็ดมือนะครับสำหรับเช็ดทำความสะอาดเวลาเราจับวัตถุดิบหรือว่าจับ พวกอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ แล้วก็เวลาทำน้ำสลัดนะครับ ให้ใช้อ่างแก้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวตะกร้อมือเนี่ย เวลาเราถ้าเราเป็นอ่างสแตนเลสนะครับ เวลามันตีเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวขดลวดกับตัวของสแตนเลสนะครับ มันทำลายกันแล้วทำให้สีที่มันออกมาในน้ำสลัดเนี่ยมันจะเกิดสีคล้ำนะครับ แล้วก็ต้องมีผ้านะครับสำหรับรองอ่างนะครับ เพื่อกันไม่ให้มันขยับเนาะทีนี้เรามาดูส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่นะครับ มีน้ำตาลทรายนะครับ มีน้ำส้มสายชู มีมัสตาร์ด นะครับ มีน้ำมัน แล้วก็มีเกลือพริกไทยดำป่น นะครับ ส่วนผสมก็จะง่ายๆนะครับ เป็นเมนูที่ ไม่ได้ทำยากมากนะครับแล้วก็เราสามารถใช้เครื่องตีหรือว่าเครื่องปั่นที่บ้านก็ได้แต่เนื่องจากว่าวันนี้สอน แบบให้เราทำในขั้นพื้นฐานนะครับครูก็เลยจะใช้ตะกร้อมือตีนะครับอันดับแรกนะครับไข่ไก่2ฟองเนี่ยเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ ไข่ขาวแยกผักไว้นะครับ ครับเราก็จะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อนนะครับ ที่การก็แยกทีละฟองนะครับ ไข่ไก่นะครับถ้าสมมุติว่ามันใหม่หน่อยเนี่ย เวลาเราตอกมานะครับไข่แดงมันจะไม่ค่อยแตกนะครับมันจะแยกง่ายแต่ว่าถ้าเป็นไข่เก่าเนี่ย มันจะแตกแล้วมันก็จะแยกไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้แค่ไข่แดงนะครับวิธีการไปซื้อไข่ไก่ก็ดูที่เปลือกมัน สักๆมือนะครับเวลาเราลูบลงไปเนี่ยก็จะเป็นไข่ใหม่นะครับ แล้วก็ มันจะใช้ได้ดีนะครับสำหรับการทำน้ำสลัดเนาะใช้ประมาณเบอร์2นะครับ เวลาเราทำอาหารนะครับควรจะมีอ่างใบเล็กๆสักใบหนึ่งนะครับเอาไว้ใส่เศษผักหรือว่าเศษอาหารที่เราตัดแต่งแล้วนะครับทีนี้พอเราได้ไข่แดงเสร็จนะครับเราก็จะ ตีก่อนนะครับโดยใช้ตะกร้อมือนะครับตีไปทางเดียวกันนะครับ ให้ไข่แดงมันเหมือนฟูขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยใส่น้ำตาลทรายไปทีละ1ช้อนนะครับ เวลาทำน้ำสลัดนะครับอ่างผสมหรือว่า ภาชนะที่เรามาใช้ตีเนี่ยกับตะกร้อมือนะครับจะต้องล้างสะอาดไม่มีคราบมันนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายผมจะใช้แบบ เป็นเม็ดแล้วก็มาบดเองนะครับมันจะตีง่ายกว่าแต่ถ้าเราใช้แบบ เป็นเม็ดที่ไม่ได้บดเนี่ยถ้าเราตีมือเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับมันจะไม่ค่อยเข้ากัน แต่แล้วแต่เราถนัดนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ พอมันเริ่มละลายนะครับเราก็เติมไปทีละช้อนเหมือนเดิมนะครับ คนไปทางเดียวกันเนาะ ครับตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลหมดแล้วนะครับลักษณะของการตีนะครับมันจะมีความข้นขึ้นแล้วก็สีของตัวน้ำสลัดนะครับมันจะเริ่มสีอ่อนลงนะครับทีนี้เราจะใส่ นะครับน้ำมันนะครับเช่นเดิมนะครับน้ำมัน ใส่ทีละช้อนนะครับสลับกับน้ำส้มสายชูไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูสลับนะครับ บางทีถ้าเราดูว่าเวลาเราใส่น้ำส้มสายชูมันเหลวไปนะครับให้หยุดก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันมาก่อนนะครับ เวลาตีน้ำสลัดนะครับเราต้องดูด้วยว่าส่วนผสมมันเข้ากันดีหรือว่ามันเหลวไปมันแยกตัวออกจากกันนะครับค่อยๆทำไปนะครับแต่ถ้าเราใช้เครื่องตีเนี่ยมันก็จะไวขึ้นกว่านี้ นะครับ อันนี้มันเริ่มเหลวนะครับเพราะว่าเราใส่น้ำส้มสายชูไป ครับเมื่อเราใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำมันถั่วเหลืองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เหลือนะครับซึ่งก็จะมีเกลือนะครับ2ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็จะมีมัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดเป็นเครื่องเทศนะครับซึ่งมันทำมาจากเมล็ดของพืชชนิดหนึ่งนะครับรสชาติจะ ออกเผ็ดนะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ มัสตาร์ดจะเป็นตัว emulsifier ตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้โปรตีนกับไขมันเนี่ยมันเข้ากันนะครับที่โปรตีนหมายถึงว่าส่วนผสมที่เป็นไข่ไก่นะครับไขมันก็คือส่วนผสมที่เป็นน้ำมันถั่วเหลืองที่เรามาใช้นะครับสุดท้ายนะครับเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นนะครับใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับแค่นี้เราก็จะได้น้ำสลัดที่เราทำเองนะครับโดยใช้ตะกร้อมือนะครับอันนี้ก็คือตัวที่เสร็จแล้วนะครับ ครับเมื่อเราทำน้ำสลัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้นะครับแล้วเราจะไปทำเมนูต่อไปก็คือเมนูออมเล็ตนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากผักก่อนนะครับก็จะมีพริก3สีเนาะก็จะใช้สีเขียวเหลืองแดงนะครับทีนี้พริกนะครับเราจะไม่เอาเม็ดมันนะครับ เราจะเอาเฉพาะตัวเนื้อมันนะครับ แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆ เอาแค่พอใช้นะครับไม่ต้องเยอะมาก ก็สีแดงครับ ไม่เอาเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้เฉพาะ ตัวเปลือกข้างนอก พริกนะครับถ้าบางคนไม่ชอบนะครับเนื่องจากว่า อันนี้มันจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราลองเอาไปผัดกับเนยให้มันสุกก่อนก็ได้นะครับกลิ่นมันจะ ลดลงไปนะครับมันก็จะกินง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่ชอบเลยก็เปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นได้ครับ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะครับ ก็สีเหลือง เราได้ครบ3สีแล้วนะครับเดี๋ยวเอาใส่ถ้วยพักไว้นะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมอาจารย์ยังไม่ใส่ถุงมือนะครับจริงๆการใส่ถุงมือในการประกอบอาหารนะครับเราจะใส่เฉพาะตอนที่เรา เริ่มจัดอาหารที่มัน สุกแล้วที่มันพร้อมรับประทานนะครับฉะนั้นขั้นตอนการเตรียมเนี่ย จริงๆแล้วมันยังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าเวลาเราหั่นสับซอยเนี่ยบางครั้งตัวเศษถุงมือเนี่ยมันอาจจะ เข้าไปที่ ตัวของวัตถุดิบที่เราหั่นบางทีเรามองไม่เห็นนะครับ เช็ดเขียงนิดนึงนะครับเป็นน้ำ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับหั่นสี่เหลี่ยมเตาเหมือนกัน ได้แล้วก็พักไว้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นแฮมนะครับหั่นสี่เหลี่ยมเต่าเหมือนกันเนาะ แฮมมีทั้งหมูและไก่นะครับอันนี้เลือกได้ตามชอบเลย ก็เป็นสี่เหลี่ยมเต่าเล็กๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ส่วนผสมตัวสุดท้ายเตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไป ทอดไข่กันนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มในส่วนผสมของออมเล็ตนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นไข่ไก่3 ฟองนะครับตอกลงไปเลย นะครับ ไข่ไก่เสร็จนะครับก็จะเป็น นมจืดนะครับ คนให้มันเข้ากันสักหน่อย นะครับพอมันเริ่มเข้ากันนะครับให้ปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับพริกไทยดำป่น แล้วก็เกลือนะครับ พอมันเข้าดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทอดไข่กันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราใส่เนยสดลงไปนะครับประมาณช้อนหนึ่งนะครับ1 ช้อนชา ให้กระทะมันร้อนนิดหนึ่งนะครับ พอมันร้อนเสร็จนะครับ ให้ใส่ พริกที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับนิดหน่อย แล้วก็ถ้าไฟแรงไปลดนะครับเดี๋ยวไหม้ก่อน เนยมันจะไหม้ไว ผัดไปครับผัดให้มันสุกสักนิดนึงนะครับ ใส่แฮมเลยแล้วกันนะครับ พอมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้ว ปิดไฟก่อนละกันนะครับเพราะว่าไฟค่อนข้างแรงเสร็จแล้วนะครับตัวที่เราผสมไว้เนาะคนก่อนนะครับที่มันนอนก้น ก็เทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คนนะครับ จริงๆอันนี้ถ้าเราไม่ทำเป็นรูปรักบี้นะครับเราจะทำเป็น scrambled egg ก็ได้ก็คือ เป็นไข่คนที่มันเละๆอะครับ ไฟกลางๆนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ไวไปหน่อย ครับ ค่อยทำนะครับมันจะยากนิดนึงนะครับ คนไทยนะครับถ้าเป็นออมเล็ตจะชอบข้างในค่อนข้างสุกแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งบางคนเขาจะกินข้างในที่มันยัง นิ่มๆอยู่นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะถ้าเราชอบแบบไหน บางคนชอบข้างนอกแข็งๆนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวผมขอให้มันเข้มขึ้นนิดนึงแล้วกัน โอเคนะครับข้างนอกมันเริ่มจะแข็งแล้วงั้น ประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็น ออมเล็ตนะครับที่เราทำกัน โอเค ครับทีนี้เราก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ประกอบออกมาเป็นอาหารแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการจัดลงจานเพื่อจัดเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากออมเล็ตนะครับทีนี้ เวลาเราจะลงจานนะครับเราเตรียมของให้พร้อมเนาะเราค่อยลงทีเดียวนะครับ ลงออมเล็ตไปก่อนนะครับเสร็จแล้วถ้าเราจะต้องสัมผัสอาหารที่มันพร้อมรับประทานนะครับถุงมือเนาะต้องใส่นะครับใส่ข้างที่จับอาหารก็ได้นะครับเผื่อว่าเรายังต้องหั่นหรือว่าต้อง จับอุปกรณ์อันอื่นอยู่ นะครับ ทีนี้ นะครับผักนะครับก็จะมี กะหล่ำปีม่วงนะครับกะหล่ำปีขาว นะครับแครอท มะเขือเทศเชอรี่นะครับแล้วก็พวกผักสลัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น green oak นะครับ watercress อะไรพวกนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับผักที่เอามาใช้ก็แล้วแต่เราชอบนะครับผักต้มนะครับพวกฟักทองบรอกโคลีอะไรพวกนี้ถ้าเราจะเอามากินก็ได้นะครับแล้วก็พวกธัญพืชก็มีข้าวโพดนะครับลูกเดือยถั่วแดงก็ใช้ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทานอะไรเราก็เอา ผักอันนั้นมารับประทานคู่กับน้ำสลัดเรานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ พยายามเลือกผักที่สีมันไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ มันจะทำให้อาหารของเราเนี่ยดูมีสีสันนะครับ หรือว่า colorful เนาะ อันนี้ก็แครอทนะครับ ซอยบางๆนะครับ แล้วก็ เอามาจัดลงนะครับ สลับกับ สีของกะหล่ำปีนะครับ มันก็จะได้สีที่มันตัดกันนะครับ พยายามวางสีให้มันสลับกันนะครับ มันจะได้แตกต่างกันเนาะ ผักเนี่ยถ้าสมมติว่า เรายัง ไม่ใช้หรือว่ายังไม่รับประทานนะครับอย่าเพิ่งหั่นจะใช้แล้วค่อยหั่นนะครับ หั่นไว้นาน บางครั้งมันเหี่ยว แล้วก็ถ้าแช่น้ำนานก็ วิตามินที่อยู่ในผักมันก็ละลายไปหมดนะครับ กะหล่ำปีม่วงนะครับ อันนี้ เขี่ยๆนิดนึงนะครับ บางทีมันติดกัน ฟู เสร็จแล้วก็พวกผักใบนะครับ ใส่ไป มีมะเขือเทศนะครับ เอาลูก กำลังดีนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ผ่าครึ่งสักหน่อยครับ จะได้วางได้ง่าย เสร็จแล้วนะครับ ก็น้ำสลัดที่เราเตรียมไว้คนก่อนนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เมนูน้ำสลัดแล้วก็ออมเล็ตของเราในวันนี้ ครับสำหรับนี้คลิปการสอนออนไลน์วิชาการประกอบอาหารเมนูน้ำสลัดและออมเล็ตก็เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่อร่อยชัวร์ครัวกรุงเก่า